ต้มไก่ สบายดีทุกคนมื้อนี้เฮาก็สิออกไป
แล้วมันก็ห้าวมาอีกก็
หน้าสาวเดิน ไป เกี่ยวข้าวซอยสาวเดินสาวเดินเพิ่นยัง เกี่ยวข้าวยังไม่แล้ว น้องทานเด้อ โกโก้ไปกับน้องคอย ไปกันไปซอยสองคน เอิ้งรถด้วยมันบิดเบี้ยไปแล้วมีจ้ะ
เล็กขี่จะชุบ
ขี่
คือไปช้า
<laughs> ขี่รถจักรไปรถจักรจะเดินเพื่อวิทย์ก็คือเบี้ยไปดีละ
คือไปช้าแท้สิ
รถเป็นสายอะ ไม่รู้ แล้วก็ว่ามึงยางในป้าคุณมียาง
บ่ได้
ลงกระยาแล้วอ้อนเจ็บน้ำเดียว
พี่ได้ไหมจะเกิดยานอะไร พี่ได้ไหมจากซ้ายจากขวา จากขึ้นมาแล้วก็ จนจะ รถที่เป็นจะดับ เออมันมาพื้นนะ จึงมาฮอดนี่แล้วก็มันฮอดทางไว้หันมันมัน
เฮามาลุ้น
เรามาลุ้นกันว่ามื้อนี้เราจะมุกไหล
<laughs> เออ ว่าแล้วมันร้อนบ่เลย
รอด รอดกับป้าตึงแม่งใช้ได้ได้
ร้อนอันนี้ว่างามชื่อ
คือแค่ยิ่งเธอ
<laughs> ตึงยิ่งเอามาจะโกย
ละไงวะ
เอากูเอากู
ว้า
หอนหน้าสิบโมง ไม่แม่นเบอร์เยอะรถนี่
จะช้างครับ รถเจอ
ยังมีการรถไถเขาจะปะนี่ ทำรถรถไถนี่ค่ะ มาเท่ากายเขาออกมาทางข้าแล้วก็เขาก็ไกล
บนนี้ก็ไม่
เอ้ยเจอได้ เอ้ยเจอได้
โอ้
ไปนี่ฮอดไปไปฮอดนี่นอนก่อน
นี่
จังลง
ยังไม่กินข้าวเช้าเลย โอ้จึงจะพาหาว่าหกจะกินเนี่ย เดี๋ยวนี้
นี่เราพกมาลง
มาเลย ก็ก็ก็
เออเลย
ใครตึงเอิญใครตึงผ้าล้มด้วยจ้ะ
เมื่อว่าให้แม่
มาว่าแม่
บอกกับแม่มพอที่ได้แล้วก็ฟังล้มแล้วละ
หอดหน้าแล้วต้มเป็ดเด้อลุงเด้อ ห่างเขาหน้าเด้
เฮ้ยพวกดิ
น่ะเอาไปเลย ฉันดักไปป่านั่นดิ
โง่ว่ามาเก็บข้าวที่กูได้
อืมต้มเป็ดเอาเปล่าลาบเป็ด
ปิ้งมาน่ะอ่ะ
โอ้โหเอาไปเยอะ
นี่เป็ดจ้ะ
โอ้
จิกโต
ย ตัวน้อยนี่นะ
เออจะกินจิกโต
โกยค่ะจะได้ตัวยืนนะ
เฮ้อเอาตัวเหยื่อแม่มัน
อือก็ตัวยืนนะอ่ะมีแม้แม้มันกันนะ
มา
หน้าคือเดียวกับดีเลย
ห้ามือจะเออ
เฮาก็ลงไปเกี่ยวข้าวนำเลย บังมาสีดาได้หมดละ <coughs> มาสีดา ในปลาดกอะไร มีบักหลายเลยดกมาก นะ ไม่มีข้าวก็อย่าเกี่ยวโก้ยเป็นกูจะปะแล้วนี่
นี่เราก็เกี่ยวผ้าแลนนั่น
มาได้
นี่เกี่ยวไว้เกี่ยวผ้า
<laughs> เป็นบะอ้อนไม่ไหว
มีแต่ยาก็เกี่ยวไว้
เขาเบา
เกี่ยวข้าวหลดงาก่อน
ข้าวมันเกี่ยวผ้าแลนด้วยผ้าแลนนี่
ฮะ ยาวะ
แล้วคงปั่นเขาอะนะ งากะ
อี
ยานยานอันเล็บมือดำนะทุกคน เฮ้ยซ่าๆแล้วเกี่ยวข้าวเสาเดิน แถมมาเกี่ยวฟรีอีก
ซอยดีวะ
จ้างกับพี่จ้าง โยนแล้วได้เงินคุ้ม
ค่ะ ค่ะ
คุ้มมือละสิบพัน เกี่ยวข้าวมืออื่นมันได้ได้หลายกว่านี้เกี่ยวข้าวอีลุงได้สิบพันคุ้มเนาะ
อืม
อืม
มันยังมีเพื่อยังมีอิจฉานี่
อืม แถมเพื่อนก็มีจะไปอีก แล้วเฮอนึงล่ะ มีเกลมีเกล สาวเดินเพิ่นเอ็ดบีภาคอีได สาวเดินเพิ่น
พามันแล้ว
เอ็ดบีภาคอี เพิ่นลงไปเกลไหม ปลาจางสามสิบโบน
โม
พันหนึ่งสิบพันอะโกย
บ้าน
พาพาให้มันแล้วหมดไปช่วงเฮือน
เออ
เอาไปว่าไปช่วงเฮือนโอน
อืมบักดีบักดี
มันค่อยแล้ว
เฮาเกี่ยวแล้วละเฮอนึงเฮาสามคนไหวดีดอก เฮาก็ขึ้นนะมานี่
วันนี้กูเกี่ยวอยู่นี่ครั้งนึงแล้วเด้อ
เอ๊ะ มีแมนดอก เฮ็ดกินแล้วบ่ป้า เฮ็ดกินแล้วบ่
เออ โมย
หายิงเข้าแล้วได้ เฮาเกี่ยวแล้วเฮอนึงน่ะเจ้าน่ะช้าลิ อ่ะ อืมมันเป็นคนละเฮอผัด เร็ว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  บ๊ายบายยาซักษา แต่ที่มาลุกคนไก่ กินอีลุงน่ะมีเฮ็ดเลย
เฮ็ดแล้วล่ะกินขี้มืออยู่แม่งแซ่บ
เจ้าของผัด ขี้มือ
กินขี้มืออีโอนี่แซ่บ
มาจุ่มจะโอนขี้มือ
เค็มอร่อยอร่อยจุ่มน้ำต้ม
ทิมลงทีหลัง
ทิมลงใน
ทิมลงละ
บัดแล้วเถาะเถาะทิมหมดเลย
ไม่บ่มือนะ
จากแล้วถ้าเบิ่งมื้อนี้วีไว <laughs> จางจางอีโอนกับมือละสิบพัน <laughs> มือละสิบพันโหลด
มือละสิบพัน ตอนนี้ไปหาบุญก็ได้ล่ะเงิน
หลายเติบแล้วหลายมือ สามมือกับสามสิบ เพื่อทับ
ถ้าเพิ่มชุกไว้
ลุงคอยกับพักไก่นะมัน เอ็ดต้ม โกยผักกับอีหาดไอ้ลุง
พา พางู ดูจะไข่น้ำ
เออมันยาข้าว
มะขามมะขามเชื่อ สองพักเลย ซิเลโบไง เออเชื่อประมาณนี้ สองโบง
เจอลายเข้ม ยังโน่เด้ เจอลายก็แซ่บหลาย
โน่เชื่อถุงนึง
<laughs>
ไปตู้เชื่อน้ำ อ้าวครูชุกก่อนยังมา เชื่อน้ำอีก
สนามบ่
อืม เฮ็ดเจียวตับมื้อนี้
เอ็ดแซ่บๆเด้อเราไม่เคยกิน
เคยกินเจียวตับบ่
อืมไม่เคยกิน
จูบมือแล้วแหละ
โกยฟ้าถึงมือมาแซ่บ
อืม โยนจูบมือแล้วโยนกะ ฮะ
โคสุกล่ะ เอาเอาน้ำกินมาน้ำกินมา
ถูกแล้วเปล่า
เออชัวสุกแล้ว
อ้าวสูกไปเสื้อน้ำ
เถาะใช่เถอะ เพื่อเสือน้ำน้อยก็ดอก สูตรได้อะไรลาย อ้าวกะซีมาจ้ามังคุดจี้นะมัน เฮ็ดแจ่วกินกับต้มไก่ เอาลายได้บ่นี่ลุง
หลาย
นี่เอาลาย
มันชีวิตเพชรลง
เฮาก็จี้มือคิดนะมัน จามแล้วล่ะ อืม เอ้า นะครับเอาเดี๋ยวนี้ก่อน อืมเอาไป อ่า
เกอเดพี่เชื่อบ่
เสือเกิดสักน้อยหั่นค่ะเสือ <laughs> จักดมพอดี
เจออีกเกอนั่น อืม
นี่บ่เจียวตับนะลูก
อืม
อืม
ปล่อยน้ำ
แซ่บบ่เด้
จูบมือแล้วแหละ
เอาเข้ามาซิมดูเบิ่งดิมันบีมันพร้อมนะ
บีนไม่เชื่อ บีนกูออกแล้ว
เอามึงได้เจียวตับอีลุงนะอด
แซ่บแล้วแหละ
เป็นจะแซ่บ <laughs> เอามือจุ่มเลยได้ ไปเลยหัน
แซ่บอร่อย
โอ้ย โพดละนะอ่ะ ต้มไก่ แจ่ว เจียวตับ เอามากระตุกอะ ปรุงหม้อก่อน อืม
หน้าบุงใหญ่นะตัก
อืม
บิชิมเลยต้มนะกะชิมนูโม
ชิมบ่โอน พอดีละ
พอดีตัก
อืม ตักสองถ้วยบ่ลุง
อืม
ปลาไปตอนขาว
ตกมาโอน
ดื่มน้ำกระต้มละ
มันเสิร์ฟ เสิร์ฟให้น้ำ น้ำมัน วุ้นสูตร
โดนมันจะสูงหนึ่ง ก่อน
นี่บ่
อืม
หือกินมาเลย
มาพี่โมพี่ เออบอลเป็นแปลนแจงพี่ โอ้
กินข้าวแล้วมัน ต้มไก่กับเจียวตับ กินสี่คนสาวเดินเพิ่นมีเยอะ
มันไปเยอะใกล้
เยอะกินปลาป่ะ
เด็ดว่ะ
แบบต้มไปปกิน
อืม
ไก่มันน้อยจะเป็นไง
กินไก่คุณมึง
ใกล้แสบกับเมือ
ครับผม
กันน้อยกันน้อยก็สิแซ่บ
ใช่ป่ะ มาไอ้บ้าอื่น
รู้จัก
หมายว่าลุงจ้างมือสิพัน
มือสีผ่านโหลด
โอ้เราจะบอกเคยเด้อ จะมาไอ้มืออื่น
ไม่มีเพื่อจ้างจ้ามือสิพันกะ นี่จะอีลุงกับอีบ้า
พิเศษคนพิเศษ บ้าน
มีก็ได้แล้วได้สิพันปลาเฮอ
อืม
โม
หืม
พิเศษเกิด
ได้บัตรมือละใบ
บ้านเป็นสิบสองสิบเอ็ด
บัตรก็ไปยุบย้ำ <laughs> ก็แล่มือละรอด
ถ้าเราจะ ถ้าไม่จะเลยว่าสิบพัน
บัตรนะเปล่า ไปซื้อแล้วล่ะ
ข้าวกินน้ำแล้วเราก็สิลงไปเกี่ยวข้าวต่อนะมันนี่ เอาคลิปเราก็จะได้ปิดคลิปเพลงตัวนี้ละขอบคุณขอบใจที่ตามรับชมคลิปหน้าพอเดี๋ยวใหม่